เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ 14 เมษายน 2025 หัวข้อ ดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 4 ข้อที่ 4 4 พระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 11 1 ครั้งนั้น พระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อมารจะได้มาทดลอง 2 และพระองค์ทรงอดอาหาร 40 วัน 40 คืน ภายหลังพระองค์ก็ทรงหิว 3 ส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปัง 4 พระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า 5 แล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์ และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหาร 6 แล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงกระโดดลงไป เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าจะรับสั่งเรื่องท่านต่อบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ และทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน 7 พระเยซูจึงตรัสตอบว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้อีกว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่าน 8 อีกครั้งหนึ่งมารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมาก และได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลก ทั้งความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตร 9 แล้วได้ทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเรา เราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน 10 พระเยซูจึงตรัสตอบว่า จงไปให้พ้น เจ้าซาตาน เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว 11 แล้วมารจึงไปจากพระองค์ และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ เนื้อหา เมื่อผมเข้าร่วมคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า เราไม่เคยถวายเงินพิเศษเลย เราถูกบอกให้จ่ายเฉพาะ10 ลดเท่านั้น เมื่อผมถามว่าทำไม ผมได้รับคำตอบว่าเพราะว่าชุมชนนั้นมีทั้งคนบาปและคริสเตียนปะปนกัน และเราไม่ต้องการเงินของคนบาป ผมสงสัย แล้วพวกเราที่เป็นคริสเตียนล่ะ พระคัมภีร์กล่าวว่า จงให้แล้วท่านก็จะได้รับ ลูกา บทที่ 6 ข้อที่ 38 38 จงให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับด้วยแบบยัดสั่นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไร ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่เราทุกคนยังคงยากจนในสมัยนั้น แม้ว่าเราจะไม่ได้ถวายเงินพิเศษที่โบสถ์ แต่ผมก็ถวายเงินให้กับศิษยาภิบาลเป็นการส่วนตัว อีกทั้งในสมัยนั้นเวลาเราร้องประสานเสียงก็ไม่เคยตบมือเลย ผมถามว่าทำไม ผมได้รับคำตอบว่าเพราะการตบมือเป็นเรื่องทางโลก ท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องการตีกลองเลย ไม่มีกีตาร์ ทรัมเป็ต หรือเครื่องดนตรีอื่นใดเลย ยกเว้นออร์แกน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องเคร่งขรึม อย่างไรก็ตาม ผมบอกว่า พระคัมภีร์กล่าวว่า ทุกคนจงตบมือ สดุดี บทที่ 47 ข้อที่ 1 1 ชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงตบมือ จงโห่ร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยเสียงยินดี ครั้งแรกที่เราเริ่มตบมือในคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า ผู้อาวุโสก็เรียกประชุมเพื่อหารือเรื่องนี้ ลองจินตนาการดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำกลองและกีตาร์เข้ามา บางครั้งเราปล่อยให้ประเพณีของมนุษย์กำหนดว่าเราควรดำเนินชีวิตอย่างไร แทนที่จะเป็นพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าคือโครงร่างที่สมบูรณ์แบบของพระองค์สำหรับทุกด้านของชีวิต และเมื่อท่านปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ ท่านจะเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ผู้ที่ล้มเหลวในการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ประสบกับความยิ่งใหญ่อันเกินขอบเขตของพระราชอำนาจของพระองค์ต่อผู้เชื่อ เอเฟซัส บทที่ 1 ข้อที่ 19 19 และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้น เป็นฤทธิเดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ พระเยซูไม่ตอบสนองต่อการล่อลวงของซาตานตามปรัชญาและประเพณีของมนุษย์ พระองค์ทรงเอาชนะพวกเขาเพราะพระองค์ทรงยืนหยัดบนสิ่งที่เขียนไว้ในพระวจนะของพระเจ้า มัทธิว บทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 11 ท่านรู้ไหมว่าเขียนว่าอะไร ท่านรู้ไหมว่าพระเจ้าตรัสอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของท่าน ท่านกำลังยืนอยู่บนพระคำของพระเจ้าหรือรายงานของมนุษย์ ท่านจะเชื่อรายงานของใคร เมื่อพวกผู้สอดแนมทั้ง 12 คนเข้าไปในคานาอันเพื่อสอดส่องดูแผ่นดินนั้น มี10 คนยืนอยู่บนสิ่งที่พวกเขาเห็น มีเพียงโยชูวาและคาเลบเท่านั้นที่ยืนหยัดอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า กันดารวิถี บทที่ 13 ข้อที่ 26 ถึง 33 26 เขากลับมายังโมเสส อาโรน และชุมนุมชนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปารานที่คาเดช พวกเขากลับมารายงานต่อท่านทั้งสองและชุมนุมชนทั้งหมด ทั้งให้ดูผลไม้ของแผ่นดินนั้น 27 เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านส่งเราไปนั้น ที่นั่นมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์จริง และนี่เป็นผลไม้ของแผ่นดินนั้น 28 แต่ว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นมีกำลังมาก เมืองของพวกเขาก็มีกำแพงป้องกันและใหญ่โตมาก นอกจากนั้นเรายังเห็นลูกหลานคนอานาคที่นั่นด้วย 29 คนอามาเลกอาศัยในดินแดนทางทิศใต้ คนฮิตไทต์ คนเยบุส และคนอาโมไรต์อยู่บนภูเขา คนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดน 30 แต่คาเลบได้ให้ประชาชนเงียบต่อหน้าโมเสสแล้วกล่าวว่า ให้เราขึ้นไปทันทีและยึดแผ่นดินนั้น เพราะเราจะชนะแน่นอน 31 แต่คนทั้งหลายที่เข้าไปสอดแนมด้วยกล่าวว่า เราไม่สามารถเข้าไปและชนะคนเหล่านั้นได้ เพราะพวกเขามีกำลังมากกว่าเรา 32 พวกเขายังกล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่ได้ไปสอดแนมมาโดยเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า แผ่นดินที่เราไปสอดแนมดูมาตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองทั้งหมดที่เราเห็นล้วนเป็นคนรูปร่างใหญ่โต 33 ที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคนั้นมาจากคนเนฟิล ในสายตาของเรา เราเป็นเหมือนตั๊กแตน และเราก็เป็นเช่นนั้นในสายตาของพวกเขา กันดารวิถี บทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึง 9 1 แล้วชุมนุมชนทั้งหมดก็ร้องลั่นขึ้นมา และประชาชนร้องไห้ในคืนวันนั้น 2 คนอิสราเอลทั้งหมดบ่นว่าโมเสสและอาโรน ชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวกับท่านทั้งสองว่า ให้เราตายเสียที่อียิปต์ หรือตายในถิ่นทุรกันดารนี้ยังดีกว่า 3 ทำไมพระยาเวห์ทรงนำเรามาในแผ่นดินนี้ให้ล้มตายด้วยคมดาบ ลูกเมียของเราต้องถูกปล้นเอาไป เรากลับอียิปต์ไม่ดีกว่าหรือ 4 เขาพูดต่อกันและกันว่า ให้เราตั้งคนหนึ่งขึ้นเป็นหัวหน้า แล้วกลับไปอียิปต์ 5 ส่วนโมเสสกับอาโรนซบหน้าลงต่อหน้าที่ประชุมของชุมนุมชนอิสราเอล 6 และโยชูวาบุตรนูนกับคาเลบบุตรเยฟุนเนผู้ร่วมไปสอดแนมแผ่นดินนั้นได้ฉีกเสื้อผ้าของตน 7 และพูดกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดว่า แผ่นดินที่เราไปสอดแนมดูมาตลอดนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเหลือเกิน 8 ถ้าพระยาเวห์พอพระทัยในเรา พระองค์จะทรงนำเราเข้าไปและประทานแผ่นดินนี้แก่เรา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ 9 ขอเพียงอย่าให้เรากบฏต่อพระยาเวห์ อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นเหมือนขนมปังของเราแล้ว เกราะกำบังของพวกเขาก็ถูกนำออกไปแล้ว พระยาเวห์สถิตกับเรา อย่ากลัวพวกเขาเลย จริงอยู่ว่าในแผ่นดินนั้นมีคนยักษ์ แต่พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าคนยักษ์ เป็นเรื่องจริงที่แพทย์สามารถมองเห็นอาการเจ็บป่วยได้ แต่พระเยซูได้จ่ายราคาเพื่อสุขภาพของท่านบนไม้กางเขนแล้ว ท่านที่รัก จงตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น และท่านจะได้สัมผัสกับฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในทุกด้านของชีวิตท่านทุกอย่าง ประเด็นดำเนินการ ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นเครื่องนำทางในทุกสิ่ง